เอาล่ะครับคุณผู้ชมเรากลับมากันอีกแล้วนะครับกับ Cry of Fear พาร์ทที่เจ็ด เสียงร้องแห่งความกลัวนะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย ตอนนี้ฝนตกอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงฝนหรือเปล่านะครับ ไมค์ผมเป็นไมค์ที่ เออค่อนข้างที่จะแพงนะครับผม แพงมากนะครับ <laughs> อันนี้อะไรวะเนี่ยเก็บได้ไหม ลิ้นพันหมดละโอเคอะไรวะเนี่ย Unlock Custom Hoodie นะครับเป็น hoodie สีแดง สีไม่แดงไม่มีแรงเดินโอเคตรงนี้ออกมาได้ครับ มาเรามาลุยกันต่อเลย ตรงไหนต่อวะ ตรงนี้ไม่มีช่องให้เราไปแล้วใช่ไหมกูกูถูกกูทุย กูเกือบตก กูต้องวิ่งกระโดดมาโอเค เยี่ยมครับกูเกือบตาย ตรงนี้มีบันไดให้เราขึ้นไปครับ เราก็ขึ้นไปครับ เราว่านอนสอนง่ายอยู่แล้วครับ กูขอเก็บปืนเอ้ยไม่ใช่กูขอเก็บเอ่อ ไอเด็กเวรนี่อีกแล้วเหรอกูยิงทิ้งนะครับกูไม่สงสารเด็กด้วย กูยิงทิ้งครับ ไอตรงนี้มันลงไปได้ด้วยเหรอ ลงเออ กูไม่ได้จะกด ค้างขนาดนั้นโถเอ้ย กูต้องมาเริ่มใหม่เลยเนี่ยเก็บ hoodie มาครับ ไม่รู้ว่าปรับแต่งเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรยังไงตรงไหนด้วยนะครับ เกมนี้เป็นเกมเก่าก็จริงครับแต่ระบบ ครบครันมาก เป็นอะไรที่เยี่ยมสุดๆไปเลยครับ เราขึ้นมาต่อเลยครับแล้วก็จะมีเด็กเวรตรงนี้อยู่ไหนหรอวะนี่ไงกูขอยิงมึงทิ้งก่อนเลยเป็นไงเล่าโมโหเมื่อกี้ กูตกไปได้ไงวะ โอ้โหมีแม็กเต็มเลย magazine นะครับ magazine เอ็ม สิบหก เยี่ยมไปเลยครับ แล้วเราก็ขึ้นไปต่อเพราะมันไม่มีทางให้เราไปแล้วครับตรงนี้ ตรงนู้นคืออะไรวะเนี่ยโอ้โหแสงสว่างแห่งเมืองแห่งเมืองกรุงครับ เราจะต้องหาทางออกจากตรงนี้นะครับคุณผู้ชม ตรง มึงอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวไอ้ผี ไอ้ผีถุยน้ำลาย ถุยน้ำลายหรืออะไรไม่รู้กูเรียกอย่างนี้นะครับกูขอยิงมึงก่อนเลย มึงไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวมันหลบหลีกไวซะเหลือเกิน ไอ้ผีติดเตียงนี่ หายไปไหนแล้ววะ อย่าฉวยโอกาสนะเว้ย ต้อง เอ่อคอยดูนะครับ มันไปไหนแล้ววะ ช่างมันแล้วกันกูไปต่อละกระโดดปึ๊บ โอ้โหกูนึกว่าจะไม่รอด อะไรนักหนายิงยิงยิงด้วยปืนพก รีโหลดก่อนเลย หลบจุกครับทำอะไรไม่ได้หรอกนี่ยิงยิงทิ้งยิงล่วง เป็นไงล่ะไอ้ผีติดเตียงนะครับอย่าคิดมาทราบไซมอนนะเว้ย โอเคเราต้องมาตรงนี้ครับแล้วก็กระโดด โล่งจริงครับ มาเราไปกันต่อเลย ดูซิว่าเราจะเจอกับอะไรครับ ตรงนี้มีบันไดให้เราไปนะครับ แล้วก็ไอ้กล่องตรงนี้น่าจะไม่มีอะไร ไปกันต่อเลยครับ ปึ๊บ เอา cutscene ใครวะเนี่ย
Sophie?
เอ่อ what the
What the hell are you doing here?
โซเฟีย มาทำอะไรที่นี่อ่ะ เอ่อไซมอน
What? I don't...
เออฉันไม่
I don't understand anything.
ฉันไม่เข้าใจว่านี่มันเรื่องบ้าอะไร
Is it that you don't understand?
What do you think?
คิดอะไรอยู่เนี่ย
The whole fucking city is crawling with
รู้ไหมว่าในเมืองบ้านี่มัน
monsters and
บ้าไปหมด แล้วมีทั้ง
I just...
monster แล้วก็
I mean, suddenly you just turn up on these rooftops? Are you hurt?
บาดเจ็บหรือเปล่า
Oh, monsters?
เออ monster
You're scaring me.
ไซมอน เธอบ้าไปแล้ว
What the fuck does this
บ้าไปแล้วเหรอ
Well, I...
โถ่เอ้ย
maybe it's just...
อันไหนที่ผมแปลไม่ได้ผมก็จะไม่แปล
Let's talk about something else.
นะครับ ขออภัยกันด้วยล่วงหน้า นะครับ
Where have you been?
Uh, I, I don't know.
ฉันไม่รู้หรอก
I'm just confused.
ฉันแค่
I've been alone all this time.
ฉันโอเคโซเฟีย แต่ว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาฉันอยู่คนเดียว
I see. Sounds tough.
But what about yourself?
ฟังดูแย่มากเลยนะ
Why are you here? Are you hiding here from these things?
ว่าแต่มาทำอะไรที่ นี่อ่ะ
No, I really don't understand what you're talking about.
ไม่ จริงๆแล้วก็ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่า
Just
พูดเรื่องอะไรอยู่
Thinking. Yeah,
คิดอะไรอยู่เหรอ
doing a lot of that too. Do you remember how you got here?
I don't know.
ฉันไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
Because I woke up myself, but
โอ้ เวรละ
it wasn't an alley, and
ฉันตื่นขึ้นมา แล้วก็เจอ กับเรื่องว่าบ้าพวกนี้
I can probably show you.
No, hush, Simon.
ไม่ใจเย็นก่อนไซมอน
Here for a while?
Oh.
อืม
Yeah.
โอเค
Sure.
ผมอาจจะแปลมั่วบ้างนะครับ หรือว่าแปลไม่ถูกก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ถ้าอย่างนั้นก็ดูกันยาวๆเลย
Do you want to know something?
Yes. Yes, I do. I want to know just what in the fuck is going on here. Is it about that doctor guy uh, in the gas mask?
ไอ้ด็อกเตอร์บ้านั่นมันใส่หน้ากากด้วย
Simon, please.
ด็อกเตอร์เหรอ ไซมอนได้โปรด
I mean about school.
Oh.
โอ้
Yeah? What?
ใช่ อะไรล่ะ
Well, I don't know if you knew, but I always had a hard time at school.
ฉันไม่รู้หรอก แต่ว่าฉันรู้สึก ว่า
You were, well,
หัวใจ ของฉัน
you were pretty much the only guy who was kind.
อะไรวะกูอ่านไม่ทันโถ่เอ้ย
I never said it, but I really want to thank you for making my life a little bit more bearable. You're a cute guy, Simon.
Yeah.
คุณดีมากเหมือนกันนะไซมอน ใช่
Yeah, you did have it pretty rough.
ขอบคุณมากเลย
You.
Yeah.
ใช่ ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าโซเฟียนะครับ
I helped you because I liked you. You were one of the prettiest girls at school and
ซึ่งน่าจะเป็น คนรักของไซมอนหรือเปล่า
you know, I just...
น่าจะเป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
To protect you.
ฉันแค่ต้องการ
I don't love you, but I think I
ปกป้อง คุณน่ะ ปกป้องอะไรล่ะ กูลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ย
feel
โถ่เอ้ย
You're so beautiful, Sophie.
แต่ว่าคุณสวยมากเลยนะโซเฟีย
Why haven't you said anything?
I never had the courage. I, I mean, I wasn't exactly the toughest kid in school, was I? But now we're here alone, I've...
จากที่ฟังมาก็น่าจะใช่นะครับ โซเฟียน่าจะเป็น
I've always liked you, Sophie.
เอ่อแฟนกับไซมอนมาก่อนหรือเปล่า
Oh, Simon, I don't know what to say. I always liked you too,
ฉันไม่รู้ ว่าพูดเรื่องอะไรอ่ะ
but
แต่ว่าฉัน
not in that way.
ชอบนายเหมือนกันนะแต่
I always thought you were just a friend, nothing more.
ว่า เราเป็นได้แค่เพื่อนอะ
I'm sorry.
ฉันขอโทษ
Oh.
โอ้ my god ไซมอน มึงอย่าโดดตึกตายนะเว้ย
But, oh, shit.
โถ
Damn, so much stuff has happened lately.
เวน เอ้ย
All this
ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
craziness, the darkness and, and the monsters.
เรื่องบ้าพวกนี้ แล้วก็เมืองมืดกับ
I think I'm going crazy.
มอน เตอร์ โถ่เอ้ยฉันจะบ้าตาย
So glad I found you.
I know, a lot of things have been going on lately.
Yeah.
ไม่เป็นไรนะไซมอน โอ้โห ชีวิตยังคงต้องดำเนินต่อนะ ครับ
Was it you who tried to phone me, by the way?
ถึงจะเป็นได้แค่เพื่อนก็เถอะ
Yeah, I wanted to talk to you. To get away from it all.
พูดแล้วมันเจ็บใจ
Oh, but, but what? Out here?
No, away from everything. Away from all this.
What?
หึ
What do you mean?
หมายถึงอะไรอ่ะ
You know full well what I mean.
W- wait a sec. You,
เดี๋ยว
you mean all...
หมายถึง
No!
เออไม่
No!
เดี๋ยวมึงโดดจริงเหรอ โอ้โห โซเฟีย จะโดดทำไมเล่า
Sophie. Why did she... What the fuck?
โอ้โห
This... This isn't making any sense!
โอ้โหสงสารไซมอนมากนะครับ อะไรวะน่ะ โอ้โห ตัวอะไรอีกวะ ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย
Was it you who made her do it? Why? Why?
อะไรกัน
You sick fuck!
ไอ้บ้านี่ เจอกู ยิง อะไรวะ ต้องการหนีไหม ไม่ กูต้องการสู้ ไม่ กูต้องการสู้ มีการถามย้ำด้วยนะครับ กูจะสู้เว้ย มาสิวะ ถึงแม้ว่ากูจะไม่มีเลือดก็ตาม ยิง ยิง ยิงหัว ยิง มาสิเว้ย มาสิ จะไปไหนเล่าหืม มึงกางร่ม ร่มสู่ชีพ เอ้ย มึงกางร่มแล้วมึงเจ๋งหรือไงวะ ยิง เป็นไงจะหนีไปไหนเล่าหืม คาคลาสเหรอ นี่ นี่ เป็นไง มึงจะ มีอีกนานไหม มึงห้อยกับอะไรวะเนี่ย อื้อหือ มึงทำได้สมจริงมากเลย นี่ โดนกูยิงทิ้งไป นี่ เป็นไงเล่า แดกกระสุน แดกลูกกระตะกรวด นี่ เดี๋ยว มัวแต่พูดนะครับ ไม่ทันได้ดู reload เลย กูหลบได้ เอา กูหลบไม่ได้เฉยเลย แม็กสุดท้ายละ แล้วก็ ครั้งสุดท้ายที่มึงกับกูจะได้เจอกัน ขอไรเฟิลหน่อยแล้วกัน ยิง เอาไรเฟิลยิงซะเลย เป็นไงเล่า โอ้ กูไม่หนีหรอกเว้ย มึงทำกูโกรธ ไอ้บ้านี่ โอ้ โซเฟีย ไม่น่าเลยครับ เดี๋ยวอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อ นึกว่าบั๊กโถย ขอดูศพโซเฟียหน่อยแล้วกัน โถย ไม่น่าเลย โดดทำไมวะกูก็ไม่เข้าใจ มึงอีกแล้วอ่ะ ผีติดเตียง หืม มึงอีกแล้วใช่ไหม มันไส้นะครับ ไปกันต่อเลย ไม่ดีรอแล้ว ขอมาดูโซเฟียก่อน
Sophie.
มี feedback ครับ
Simon,
โซเฟีย
let me go.
ไซมอนฉันต้องไปแล้ว
I love... I love you, Sophie.
ฉันรักคุณโซเฟีย
Please.
I fucking
ฉัน
Just let
love you.
ฉันต้องไปแล้ว
me go, Simon.
ไซมอน chapter สี่ Drowned ทู อะไรวะ เราได้อะไรมาเนี่ย เราได้คีย์การ์ดมาครับ ที แอล Trading คืออะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่เราน่าจะต้องกลับไปทางเดิมแล้วแหละ โอเค เรากลับไปทางเดิมครับ โอ้ ไม่น่าเลยครับ สงสารไซมอนนะเนี่ย ถึงจะเป็นได้แค่เพื่อน แต่ไซมอนก็ยังรักโซเฟียอยู่นะครับ โอเค แต่เราก็คงต้อง ไปต่อ นะครับ ไป ไปต่อเลย กระสุนอะไรวะ กระสุนไรเฟิลครับ เยี่ยม ต้องการคีย์การ์ด ได้เลย นี่ไง ที แอล Trading เปิดประตูไปเลย พร้อมลุยต่อครับ เจอกับประตูอะไรวะเนี่ย ลิฟต์ติดครับ ใช้ไม่ได้ เจอแมกกาซีนเยี่ยมไป ไปกันต่อเลย ประตูจะเยอะไปไหนวะ เปิดไม่ได้ครับประตูมันประตูมันติด โอ้โหกูตกใจเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เกือบตายก่อนแล้วไหมล่ะกู ห้องนี้เป็นอะไรวะเนี่ยส่วนใหญ่ประตูติดกันหมดเลย เดี๋ยวลืมไปกูไม่มีเลือดนี่ว่า ชิบหายแล้ว กูจะรอดหรือเปล่าวะ ไม่เป็นไรขอแค่เข็มเดียว เจอเครื่อง save ขอบคุณมากเลยพร้อมเข็มฉีดยา save ก่อนเลย โอเค แตง ยังไม่ใช้แล้วกัน เดี๋ยวใครยิงกูวะ โอ้โหมึงมากันพร้อมเลยเดี๋ยวหัวแตกยิงกันเองเหรอ นี่แน่เป็นไงเล่าหึหมั่นไส้ ไหนอยู่ตรงไหนอีก หมดแล้วเหรอ ขอปืนแล้วกันนะครับ Panasonic เออจะจะเดี๋ยวมึงมาไม่ให้ซุ่มไม่เสียงกูจะตายแล้วเนี่ย โอ้โห มึงไม่ให้ซุ่มไม่ให้เสียงอะไรเลยเนี่ยเนี่ยนะ เสียงอะไรอีกอะ ขอใช้ยาก่อนเลยจะตายแล้ว โอเค เหมือนเราจะต้อง ไปทางนี้นะครับ ป้ายรถเมล์มีอะไรไหม ที่รอรถเมล์ โอเค ไปต่อเลยครับ น่าจะข้างล่างมีตู้กดน้ำ โอ้โหกดน้ำไม่ได้เหรอวะเนี่ย ประตู ต้องหาเอ่อฟิวมาใส่เหรอ ต้องการฟิวมาใส่ครับต้องการทั้งหมดกี่อันวะเนี่ย แปดอันเลยเหรอ จะเยอะไปไหนวะ เอ้า สะดุดขาล้มนะครับเมื่อกี้ แล้วต้องไปหาจากไหนวะ มีทางบอกใบ้ให้เราไหม เราออกมาจากตรงตรงนี้นะครับ แล้วก็มีทางให้เราไปต่อไหม เยี่ยมครับมีโอ้ถูกมีตัวมือปืนด้วย โอ้โหมีมอนใหม่มาทุกทีไอ้ไมเคิลอีกแล้ว นี่เนี่ยอย่ามายุ่งนะครับโอ้โห ลำบากลำบนซะเหลือเกิน มีบางอย่างบล็อกประตูไว้อยู่ครับ เดี๋ยวโอ้โห โอ้โห ดีนะกูเซฟทัน เราเจอกับไอ้หมอนี่แหละครับ ได้ เดี๋ยวมึงเจอกู มึงทำไว้แสบอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ไอ้ฆาตกรเลื่อยเนี่ย ตรงไหนอีกวะ เดี๋ยวมึงวิ่งไปทั่วเลยไอ้ตัวเนี้ยหึ เก็บกระสุนปืนมาก่อน ไหนวะ นี่ไง เอ้า หายไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับ กูจำได้ นี่เนี่ย นี่ ยิงไม่โดนเลย มันวิ่งไปทั่วเลย โอเค กูขอถือลูกซองเลยแล้วกัน รอบนี้ เอาใหม่ครับ เมื่อกี้มันคือความผิดพลาดของกูเอง มัวแต่ลังเลนะครับ ใครจะไปรู้วะ โอเค เตรียมวิ่ง สับตีนแตกเลยนะครับ จังหวะนี้ สับไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้วเว้ย ชิปหายแล้ว stamina หมด ลกไปหมดแล้ว ตอนนี้ เอาไงต่อดีวะ ขวาร้ายซ้ายดี ตรงนี้ครับ ปึ๊บ เวนแล้วไง โอเค ยังได้อยู่ครับ เยี่ยมเลย ยิงทิ้งเลยแล้วกัน นี่ เป็นไง รวยกระสุนครับ โอ้โห นึกว่าจะไม่รอดซะแล้วเมื่อกี้ โอเค ครับ มือถือ เยี่ยมครับ สว่างขึ้นเยอะเลย โอ๊ย ไอ้ตัวนี้อีกแล้ว กูเกลียดมึง อะไรวะ มันคือบั๊กอะไรวะเมื่อกี้ บั๊กอะไรลอยไม่รู้ครับ แต่เราไม่สนครับ เราไปต่อ โอ้โห อยากกลับเข้าเมืองแล้วอ่ะ ตรงนี้น่าจะไปไม่ได้ชัวร์เลยครับ มันคงจะไม่ง่ายขนาดนั้น ไปตรงไหนต่อวะ น่าจะตรงนี้แหละ นะครับ ไม่มีทางไหนให้เราไปต่อละ ว่าแต่ฟิวมันไปอยู่ตรงไหนวะ หายากซะเหลือเกิน ใครมันสรรหาเอามาไว้วะ ในถังขยะหรือเปล่า เอ้า เจออะไรวะเนี่ย ทิ้งปืนได้ไหม ทิ้งปืนเลย ขอแล้วกันปืนเนี่ย โอ้โห แล้วปืนนี้แมกกาซีนเยอะด้วย ไม่เป็นไรครับ ของใหม่ย่อมดีกว่าเสมอ เอ้ยมึงอีกแล้วกูได้ลองของใหม่แล้วจังหวะเนี้ย ขอบคุณมากเลยเด็กเวร มึงอีกแล้ว มึงอีกแล้ว นี่แน่ ขอบคุณที่ยังมียาอยู่ครับ เยี่ยม ระหว่างนี้กูก็เก็บปืนนี้มาใช้ต่อครับ เป็นความคิดที่เยี่ยมครับ โอเค น่าจะไม่ใช่ตรงนี้ละ กระโดดปึ๊บ ไม่ได้อีก ปึ๊บ โอเค กว่าจะได้โถเอ้ย สุดทางตรงนี้ครับ มา เข้ามาต่อเลย ถือดูโอกับมือถือครับ มาหาฟิวข้างในห้องนี้จะเจอไหมเนี่ย นี่ไงแมกกาซีน วี พี เจ็ดสิบ ครับ ทางนี้ต่อโอเค เยี่ยม ปึ๊บ แล้วกูจะไปไงต่อวะ ชิปหายละ ถ้าโดดไม่ ไม่ติดนี่คือเริ่มใหม่เลยเนี่ย ปึ๊บ โอเค เยี่ยม ขอบคุณที่โดดติดครับ ทางไหนต่อวะ ทางนี้เหรอ ปึ๊บ โอ้โห เป็นกูไม่โดดแล้วเนี่ย เสียวแย่เลย ทางไหนต่ออะ ทีเนี้ย ก็คงจะมีแค่ทางนี้นะครับ โอเค let's go โดดเยี่ยมครับ ผ่าน ตรงไหนอีกวะ มึงอีกแล้วอ่ะ นี่แน่ หัวระเบิด เป็นไงล่ะ น่าจะต้องโดดตรงนี้ครับ ปึ๊บ ขอกระสุนหน่อยแล้วกัน เอากระสุนเต็มครับ กระโดดมาตรงนี้ต่อครับ เยี่ยม อันนี้ไปได้ปะวะ อุ้ย มึงโหลดอะไรวะ เสียงดนตรีอีกแล้วครับ กูจะเจอกับอะไรวะ เครื่อง save save ก่อนเลย โอ้รู้สึก เหนื่อยใจ คราวนี้เจอแต่อะไรก็ไม่รู้ เอาละครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับสำหรับ Cry of Fear ในวันนี้ ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ